เพื่อนๆผมจะมาหาเจ้าปิกมันนะ เดี๋ยวผมจะพรางตัวไปนะเดี๋ยวผมจะเอาผ้าเนี่ยคลุมหัวดูดิว่าเจ้าปิกจะจำผมได้ไหมนะ ดูดิว่าเจ้าปิกจะดีใจขนาดไหน ถ้าผมไปเจอ ถ้าผมไปหาเจ้าปิกนะ <laughs> ติดตามมาดูกันนะ <laughs> ไปกัน ไปละ ใกล้ถึงเป้าหมายละ <laughs> คุมโปงอยู่นะ แล้วเราลุ้นดูเจ้าปิกมันจะทำตัวยังไงนะ จะจำผมได้หรือเปล่า มาดูกัน ไปก็ตามมาด้วยนะ สุ่มก็สุ่มกัน สุ่ม ปิกเอ้ยปิก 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 มาแล้ว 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 ดูดิ ใจ <laughs> เออ จับได้ไหมปิก เออ อย่าทะเลาะกันลูก อย่าทะเลาะกันลูก เจ้าปิกไม่เอาลูก เออ โอ้ย ดีใจใหญ่เลย เอ๊ะ ดูดินะ กินข้าวยังลูก มาไปกินข้าวยัง หนูกินข้าวยังลูก กินข้าวยังครับ กินข้าวยังครับ คิดถึงใหญ่เลย ไม่ได้เจอกันหลายวัน คิดถึงใหญ่เลย ไม่ได้เจอกันหลายวัน ฮะ คิดถึงกันใหญ่เหรอ ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยเหรอ คิดถึงกัน กินข้าวยังลูก กินข้าวยัง กินข้าวยังลูก กินข้าวยัง หนูกินข้าวยัง ไม่ยอมให้ไปง่ายๆ ไปนะปิ๊กนะ ปิ๊ก พ่อไปนะปิ๊กนะ ปิ๊กไปนะ ไปนะลูก ไปนะลูก ไปนะ ไปนะลูกนะ ไปนะ <laughs> ไปนะลูก ไปนะ นะ ไม่ยอมให้พ่อไปนะ เออ ไม่ยอมให้พ่อไปแล้วนะ เดี๋ยวมาแอ่วใหม่ เดี๋ยวมาแอ่วหาใหม่เด้อ เดี๋ยวมาแอ่วหาใหม่นะ ปิ๊ก ไปแล้วนะ ไปนะลูกนะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ เดี๋ยวมาหาใหม่นะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ